เรากำลังไลฟ์ข้อมูลพยากรณ์อากาศอยู่ในเวลานี้ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีวันจันทร์ค่ะคุณชานุพงศ์
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสุภาวดีและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่9ธันวาคมครับ
ค่ะวันนี้คุณชานุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทักทายคุณธนพรบอกว่าวันนี้วันที่9ของเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วใช่ค่ะคุณธนพรเก่งมากเลย <laughs> เราไม่ทันนึกนะเรารู้แต่ว่าเป็นวันทำงานใช่ไหมคะคุณชานุพงษ์
ครับ
คิดเหมือนกันไหม
ใช่ครับก็ นึกแล้วมันก็เร็วเหมือนกันนะครับอยู่ๆก็จะสิ้นปีอยู่แล้วครับแป๊บๆเวลาก็ผ่านไปรวดเร็วเหมือนกันครับ
ค่ะ นับเวลาถอยหลังนะคะปีนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิตเรากันเยอะแยะมากมายให้ลุ้นกันเต็มไปหมดเลยนะคะคุณชนะพงษ์ <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็มีของผมก็มีเรื่องลูกเข้ามาครับลูกก็ได้เกิดขึ้นมาครับแล้วก็
ของขวัญปีใหม่ใช่ไหมคะ
ได้เป็นของขวัญก่อนปีใหม่ครับครับก็เป็นสิ่งที่สร้างประสบีการณ์
ค่ะ ด
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นพ่อเป็นแม่ครับ
ๆค่ะก็ทำให้รักพ่อมากขึ้นรักแม่มากขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ครับโอ้กว่าจะเลี้ยงผ่านมาได้แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ
ค่ะ <laughs> อย่าว่าเป็นปีเลยนะแต่ละวันแต่ละชั่วโมงใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
สาหัสใช่ไหมคะคุณธนุพงษ์ <laughs> คุณพ่อมือใหม่ก็งี้แหละนะคะคุณอะไรนะคะเนอฟ้าหรือเปล่าคะอ่านชื่อผิดขออภัยคุณสุชาติสวัสดี
ครับครับ
morning วันจันทร์มาเข้ามาเลยค่ะเรียกเพื่อนเรียกคนรู้จักเข้ามาชมข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันจันทร์วันนี้เริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับสำหรับภาพแรกนะครับเป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับที่เวลา1 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็เริ่มที่จะเห็นตัวมวลอากาศเย็น ระลอกใหม่นะครับได้มีการแผ่ลงมาทางด้านประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วนะครับก็ทำให้ในช่วง สัปดาห์นี้นะครับค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับในพื้นที่ภาคใต้เรานะครับจะมีฝนกลับมา มีมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวในช่วงท้ายจะมีประกาศเตือนนำเสนอด้วยนะครับแล้วก็จากผลดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ในพื้นที่ภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาวันนี้ฝนก็เริ่มจะมีเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับหลายๆพื้นที่หลายจังหวัดณขณะนี้ก็มีฝนปกคลุมอยู่นะครับก็เป็นอิทธิพลมาจากตัวมวลอากาศเย็นที่มีการแผ่ลงมานะครับ
อือฮึ ค่ะ คุณไพโรจน์สวัสดีค่ะคุณสัตยาสวัสดีค่ะสงสัยนะคะ น่าจะตามมาจากทางเพจศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกแน่เลยเพราะว่าตอนนี้ทางเพจศูนย์ก็แชร์ข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะคุณชนุพงศ์
ครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้แชร์ไปทางด้านหน้าเพจ Facebook ของศูนย์แล้วด้วยครับ
ฝากติดตามเพจ INDY FM ด้วยนะคะคุณสัตยาคุณไพโรจน์นะคะเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้เห็นได้ว่ากลุ่มเมฆฝนนะครับที่เห็นเป็นลักษณะของสีเขียวสีเหลืองสีส้มนะครับก็มีการปกคลุมนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งนะครับทางด้านของภาคใต้ตอนล่างนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะส่วนใหญ่ฝนจะมีการ ล่อๆอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับทำให้ลักษณะของตัวกลุ่มเมฆเนี่ยก็มีมากตามไปด้วยนะทำให้ในช่วงเช้าวันนี้ หลายพื้นที่หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ก็โอกาสที่จะเห็นแสงแดดยังมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มฝนในโซนพื้นที่ภาคใต้ตอนบนยังไม่มีนะครับส่วนใหญ่ตรวจพบเป็นกลุ่มฝน เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับบริเวณชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็มีเข้าไปปกคลุมในพื้นที่ของอำเภอเกาะพะงันนะครับเกาะสมุยนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทำให้โดยภาพรวมเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนฝนยังแทบจะยังไม่มีอยู่นะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสทิงพระสงขลาค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับก็ยังคงเห็นกลุ่มฝนนะครับทยอยเคลื่อนตัวเข้ามานะครับจากทางด้านหน้าชายฝั่งเนี่ยเข้าไปปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับสงขลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยยังมีเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับทำให้ในช่วงเช้าวันนี้ บริเวณแถบทางด้านชายฝั่งของภาคใต้ตอนล่างเนี่ยก็มีกลุ่มฝนเข้าไปปกคลุมนะครับแล้วก็เดี๋ยวในโซนพื้นที่ชั้นในนะครับของตัวจังหวัดสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอำเภอหาดใหญ่ ทางด้านของคลองหอยโข่งสะเดานาทวีนาหม่อมเนี่ยก็จะมีฝน
เพิ่มขึ้น
เข้าไปด้วยนะเป็นฝนที่มาจากชายเพิ่มขึ้นที่เป็นฝนมาจากทางด้านชายฝั่ง
อือฮึ
ข้ามเข้าไปนะครับยังไงวันนี้ฝนก็ดูเหมือนว่าจะเยอะกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ
คุณเสือพรานคะชมข่าวพยากรณ์อากาศจากไหนคะ คุณลีนะคะ คุณลีอาลี รวมถึงคุณอวยชัย สวัสดีมอร์นิ่งวันจันทร์ค่ะ ขณะนี้นะคะ คุณกำลังชมรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ โดยคุณชานุพงษ์พจนไกร นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับวันนี้ฝน ดูเหมือนว่าจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโซนพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับจะเริ่มเห็นมีสีแดงกลับเข้ามาปรากฏบนภาพแผนที่ครั้งหนึ่งนั่นก็คือจะมีตกได้ครับในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเนี่ยจะมีฝนในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่นะครับแล้วจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับส่วนสำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับฝนก็เพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40นะครับส่วนชุมพรก็ยังคง มีไม่เยอะนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ส่วน ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีเนี่ยฝนก็ค่อนข้างจะน้อยลงไปแล้วนะครับแทบจะไม่มีนะครับวันนี้ฝนส่วนใหญ่อยู่ในทางด้านตอนล่างเป็นหลักนะครับสำหรับคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งบริเวณอ่าวไทยตอนบนวันนี้คลื่นจะสูง
ค่ะ
1-2 เมตรนะครับส่วน อ่าวไทยตอนล่างเนี่ยเนื่องจากอิทธิพลจากตัวมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับคลื่นลมในทางด้าน
อือฮึ
อ่าวไทยตอนล่างเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีกำลังแรงขึ้นมานะวันนี้คลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เมตรนะครับยิ่งมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรซึ่งยังเป็นอันตรายต่อการเดินเรือนะยังไงก็เพิ่มความระมัดระวังในช่วงสัปดาห์นี้ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณมนัสศักดิ์หรือเปล่าคะชมจากที่ไหนคะคุณลีบอกว่าชมจากสกอม ตำบลปากพูนนี่คุณชนุพงษ์คะอยู่ที่จังหวัดอะไรคะดิฉันขออภัยดิฉันไม่ทราบจริงๆนะคะ
ถ้าปากปูนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับน่าจะ
อ๋อค่ะ
แถวอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะคุณประเสริฐอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะชมจากที่ไหนนะคะเข้ามาชมขอบคุณมากเลยคุณมีนสวัสดีค่ะคุณอวยชัยถามมาจากชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้ฝนมากไหมคะคุณชนุพงษ์คะ
ครับวันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์ธานีถ้าเกิดเป็นพื้นที่ซีกฝั่งตะวันตกวันนี้ฝนยังไม่เยอะนะครับส่วนใหญ่ฝนจะเยอะทางด้านชายฝั่งตะวันออกที่ติดกับทางด้านทะเลอ่าวไทยนะครับ
ค่ะคุณดรัณภพสวัสดีค่ะอ๋อตอนนี้คุณอวยชัยอยู่ที่หัวไซ นครท้องฟ้ามืดหัวไซฝนจะตกด้วยใช่ไหมคะคุณชนุพงษ์วันนี้
ใช่ครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าในโซนทางด้านที่ติดกับแนวชายฝั่งวันนี้ฝนยังค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในพื้นที่อำเภอหัวไทรก็เป็นพื้นที่ที่ติดกับแนวชายฝั่ง
อือฮึ
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะวันนี้ฝนก็ทยอยเข้าไปอยู่ครับ
อืม ค่ะโอเค คุณประเสริฐอะไรสักอย่างหนึ่งถามมาจากสิชลฝนจะตกหนักมากไหมคะ
ครับถ้าดูจากภาพเรดาร์เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นกลุ่มฝนทยอยเข้าไปนะครับโอกาสที่มีฝนหนักก็ยังมีนะครับในช่วงวันนี้ครับแล้วก็จะมี ฝนเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามีประกาศในช่วงท้ายนะครับจะมีการ
กำแพงเพชรอ๋อ
บอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคค่ะกำแพงเพชรรัตภูมิเดี๋ยวรอแป๊บคุณสัตยาคะคุณเคยท้อชมข่าวพยากรณ์อากาศจากไหนนะคะฝากแชร์ข่าวพยากรณ์อากาศด้วยเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาต่อเลยค่ะคุณชนุพงษ์คะ
ครับวันนี้สำหรับในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับวันนี้ฝนอยู่ในเกณฑ์60%ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับวันนี้ฝนก็ ดูเหมือนว่าจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับจากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วก็มีตกได้หลายพื้นที่นะครับก็จะมีตกได้นะครับตามแนวชายฝั่งนะครับคือในพื้นที่อำเภอระโนดนะครับกระแสสินสทิงพระสิงหนครนะครับอำเภอเมือง จะนะเทพานะครับแล้วก็จะมีกลุ่มฝนเข้าไปในพื้นที่อำเภอนาหม่อมนะครับ หาดใหญ่บางกำรัตภูมิควนเนียงนะครับและที่ตำบลกำแพงเพชรเมื่อที่
ค่ะ
ถามเข้ามาสักครู่นี้ก็มีโอกาสที่จะเจอกับกลุ่มฝนได้นะครับแต่จะไม่หนักเท่าทางด้านพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ
อือฮึ
ส่วนคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้นะครับคลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมนะครับสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยก็ประมาณ32องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่25องศาเซลเซียสนะครับ
ค่ะ จะนะเจอด้วยใช่ไหมคะคุณดรัณภพเข้ามาชมจากจะนะส่วนคุณอภิเชษฐ์ชมจากที่ไหนคะเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ เช่น เดียวกันครับครับใน ครับ ใช่ครับจะนะเทพาเมืองทางด้านนี้ครับจะมีโอกาสเจอฝนทยอยเข้าไปอยู่นะครับในช่วงตลอดทั้งวันวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้วันจันทร์เจอน้องฝนกันทั่วค่ะนะคะคุณดรัณภพไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยไปอยู่ทางด้านภาคใต้ฝั่ง ตะวันตกนะครับก็คือที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับวัดได้ 34.6 องศาเซลเซียสนะครับเป็นอุณหภูมิค่อนข้างที่จะ สูงขึ้นมานะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนื่องจากทางด้านนั้นเนี่ยฝนค่อนข้างน้อยนะครับก็เริ่มที่จะ เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นเป็นหน้าท่องเที่ยวทางด้านฝั่งทางนั้นแล้วนะครับส่วนทางด้านฝั่งอ่าวไทยก็เป็นช่วงหน้ามรสุมนะครับอุณหภูมิก็จะไม่สูงมากนักนะครับ
ไม่ได้ไปเที่ยวสตูลนานมากแล้วนะคะถ้าไปสตูลต้องไปทานโรตีใช่ไหมคะคุณชานุพงษ์ <chuckles> ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นโรตีน้ำชาพวกเนี้ยครับในเมืองเขาค่อนข้างที่จะ
เอ อ คึกคักไหม
เงียบสงบนะถ้าเกิด
อ๋อตอนนี้เหรอคะ
ไม่ถ้าเกิดไปหลังสัก2 ทุ่มเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีพ่อค้าแม่ขายเท่าไหร่นะครับที่ผมฟังเพื่อนๆเล่ามานะครับไม่เหมือนกับในพื้นที่หัวเมืองใช่ว่าถ้าเกิด
ค่ะ อ๋อ สมัยก่อน
เป็นแบบ4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรเนี่ยเราสามารถยังหาของกินได้นะครับแต่ถ้าเกิดในโซนจังหวัดสตูลเนี่ยถ้าเกิดเลยค่ำๆไปหน่อยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีออกมานั่งทานอาหารกันนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับที่ผมได้ฟังเพื่อนๆเล่ามาครับ
อือฮึ ค่ะต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้เช้าวันนี้นะครับก็อยู่ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ 21.8 องศาเซลเซียสนะครับเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเช้าวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับพอมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมานะครับอุณหภูมิในโซนภาคใต้ตอนบนนะครับแถบทางด้านของจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการลดต่ำลงมานะครับเป็นสัญญาณ อีกตัวหนึ่งบอกได้ว่ามวลอากาศเย็นมีการแผ่ลงมานะครับ
คุณจิตตีสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่นะคะ ปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมง7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานปริมาณน้ำฝนนะครับจากสถานี ของอุตุนิยมวิทยานะครับในขอบเขตของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นการวัดฝนตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับ ฝนก็ถือว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับมีตกได้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะครับลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยปริมาณยังคงอยู่ในเกณฑ์ของฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่นะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับวัดได้
ค่ะ
40.5 มิลลิเมตรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เมื่อวันพฤหัสนะที่ผมได้มารายงานเนี่ยทางด้านของ ท่านรองพะเยานะครับบอกว่าต้องการฝนนะครับวันนี้ก็ได้
อือฮึ ได้ฝน
ฝนสมใจแล้วนะครับใช่ครับ
<laughs> โอเค โอเคแหมขอฝนเร็วนะคะท่านรอง
นั่นเลยครับขอปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยครับ
ขอปุ๊บได้ปั๊บเลยนะคะไม่แน่ใจวันนี้ไปชมอยู่ที่ไหนนะคะคุณบีทสวัสดีค่ะเราไปปิดท้ายประกาศเตือนนะคะกลับมาประกาศเตือนให้พี่น้องประชาชนในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณชนุพงศ์คะ
ครับวันนี้ก็เป็นการประกาศเตือนนะครับเป็นฉบับที่1นะครับซึ่งมีการออกประกาศเตือนออกมาในช่วงเวลา 5 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็หัวข้อนะเป็นการเตือนเกี่ยวกับ ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องคลื่นลมแรงด้วยนะครับบริเวณอ่าวไทยนะครับเนื่องจาก ปัจจัยนะครับก็มาจากตัวมวลอากาศเย็นนะครับกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยจะแผ่ เสริมลงมานะครับทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับส่งผลให้ ในพื้นที่ภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเนี่ยต้องระวังนะครับที่จะเจอกับฝนตกหนักหนักมากได้นะครับในหลายพื้นที่นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังกันนะครับก็มี เหตุการณ์เกี่ยวกับฝนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอีกช่วงหนึ่งนะครับในช่วงวันที่ 12-16 ธันวาคมนะครับส่วนสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับเดี๋ยวในช่วงวันดังกล่าวเนี่ยคลื่นลมไปบริเวณอ่าวไทยเนี่ยก็จะมีกำลังแรงขึ้นมานะครับทำให้คลื่นเนี่ยสูงได้
ค่ะ
2-3 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับซึ่งในระดับนี้เนี่ยเราก็จะมีการ เฝ้าระวังนะครับให้พี่น้องชาวเรือ ชาวประมงโดยเฉพาะเรือเล็กเนี่ย ขอ ฝั่งไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับ
คุณนุนหรือเปล่าคะคุณนุนหรือคุณนนเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะคุณเจ้าชายในสายหมอกสวัสดีค่ะคุณประมวลเข้ามาชมในช่วงท้ายพอดีเลยนะคะนี่เป็นพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันจันทร์คุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์สวัสดีค่ะเดี๋ยวเข้าไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศย้อนหลังได้เลยนะคะและเช้าวันนี้ต้องขอบคุณคุณชานุพงศ์พจนไกรนะคะนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจาก ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก คุณวงศพัฒน์สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ ฝากกดหัวใจแบบนี้ ส่งมาให้คุณชานุพงศ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ คุณชานุพงศ์คะเช้านี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันทำงานวันนี้ด้วยนะคะ ข่าวพยากรณ์อากาศเราออกอากาศสดทาง FM 107.75 MHz หาดใหญ่ ต่างจังหวัดคลิกฟังรายการได้ indy.onair.1 เข้าไปชมข่าวพยากรณ์อากาศย้อนหลัง อีกหนึ่งช่องทางคือช่อง YouTube ค้นหาช่อง Indy FM ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760 ลูกทุ่งอินดี้มากกว่ารายการวิทยุ
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร 074 243 444 081 957 6644